รองราชเลขาธิการนะครับสำนักพระราชวังเป็นประธานอัญเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์มินิธัญลักษณ์ค่ายตชด115ที่ศูนย์จันทลักษณ์กองร้อยตชด115ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพลอากาศตรีสุวิชัยสุนทรบุรณะ รองราชเลขาธิการสำนักพระราชวังและพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าวาดวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธีอัญเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์มินิธัญลักษณ์ค่ายตชด115จันทบุรีและผู้ร่วมโครงการบำบัดฟื้นฟูและเป็นประธานปิดโครงการจัดตั้งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดระยะยาวมินิธัญลักษณ์จังหวัดจันทบุรีประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีพลตำรวจโททัชชัยปิตะนีระบุตรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายปิยะสิริวัฒนวรางกูลรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกณรงค์ธนานันทกุลรองผบ.ตชด.ภาคหนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการครับทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนวิทยากรเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์มินิธัญลักษณ์และญาติผู้ปกครองที่ผ่านการอบรมบำบัดฟื้นฟูร่วมให้การต้อนรับ พลตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าจังหวัดจันทบุรีครับได้จัดทำโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ติดยาเสพติดระยะยาวมินิธัญลักษณ์จังหวัดจันทบุรีประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ติดยาเสพติดโดยมุ่งเน้นการบำบัดพฤติกรรมยาเสพติดฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจของผู้เข้ารับการบำบัดแบบบูรณาการหลายมิติตั้งแต่ดูแลการใช้ชีวิตครับปรับทัศนคติการมองเห็นคุณค่าในตนเองและปรับพฤติกรรมเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข